สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาโชว์ไม้ขนไก่ <laughs> โชว์ทำไม หลายคนอาจสงสัย ไม้ขนไก่สายพันธุ์ถึกนะครับ อันนี้ผม โมดิฟายนิดหน่อย ดูหน้าตาอาจจะไม่ อู้ฟู่น่ารักสวยงามนะครับ อันนี้คือ ก็ไว้ปัดคอมนะครับ ปกติถ้าไม่โมดิฟายอย่างนี้ ปัดไปแป๊บๆเนี้ย ขนก็ร่วงนะครับ แต่อันนี้ไม่ร่วงนะครับ นี่ดึงได้เลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีร่วงนะครับ ปัดไปเลยครับ ปัดแรงๆ ปัดอะไรก็ คือไม่มีร่วงนะครับ ปกตินี่ถ้าอย่างนี้นี่ ร่วงไปแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีร่วง ก็อาจจะมีบางอันที่เรารัดไม่แน่น ก็มาดูกันว่าทำยังไงนะครับ ทีแรก ผมก็เอา ร่วงแล้ว อันนี้มันเป็นอยู่ มันอยู่ข้างนอกนะครับ มันรัดไม่โดนนะครับ <laughs> วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ผมก็จะเอาอะไรมารัดไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวล็อกยึดอะไรเขาเรียก cable tie อะไรครับเนี่ย ก็ใส่เข้าไป อันนี้หนึ่ง แล้วอันนี้ ก็ใส่เป็นระยะระยะนะครับ ใส่ไป ที่แรกผมก็เอา เชือกนะครับ มาพันแต่มันก็ยังไม่แน่นดี ถ้ามีไอ้เนี่ยนะครับ cable tie เนี่ยครับ เดี๋ยว หาตัวอย่างให้ดู นี่นะครับ cable tie เขาเรียก cable tie หรือเปล่า ไนลอน cable tie cable tie นั่นแหละครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ที่มันเอาไว้ ล็อกไว้ยึดนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ เราก็เนี่ย ใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้ไป ล็อกไปเรื่อยนะครับ รู้สึกว่าจะ เนี่ยข้างในนี้ก็มีนะครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้อันหนึ่ง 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 นี่คำดูก็จะเห็นนะครับ ปลายสายโผล่มา นี่นะครับ รับรองว่า ปัดได้ทุกอย่างนะครับ ล้วงไปได้ทุกอย่างนะครับ อาจจะมีร่วงบ้างอันที่มันรัดไม่ถึงนะครับ แต่ก็ร่วงส่วนน้อยนะครับ ปกตินี่ซื้อมาแป๊บเดียวนึง ร่วง ปัดอะไรก็ร่วงไปหมดนะครับ แต่อันนี้นี่ ใช้ทนมากนะครับ ปัดได้เต็มที่ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ เป็นอะไรนะครับ <laughs> ก็เป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เผื่อจะมีคนได้ เจอปัญหาก็เวลาไปปัดอะไร ที่มัน ต้องใช้แรงนะครับ มันก็ต้องทำให้มันแข็งแรงหน่อยนึงนะครับ ก็ง่ายๆครับเอา cable tie นะครับ มารัด อาจจะ รัดออกมามัน ก็อาจจะไม่สวยงามไม่ฟูฟูฟ่องฟ่อง น่ารักเหมือน ซื้อมาทีแรกนะครับ แต่มันก็ ใช้งานได้ดีกว่า ที่เราไม่รัดนะครับ เพราะว่าเขาแค่เอากาวอะไรไม่รู้ติดไว้ ปัดไป2ที3ทีหรือไปโดนอะไรดึงก็หลุดร่วงไปหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม้ขนไก่สายพันธุ์ถึกนะครับ ตั้งชื่อซะหรูหราเลย ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ รับรองว่าใช้ดีแน่นอนครับ ผม ลองมาแล้วนะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ